ป๊าดพี่น้องละเบิ่งมีแต่หญ้าตั๊กแตนพี่น้องเบิ่งกินได้เด้อจ้านี่ นี่ ป๊าดเบิ่งเบิ่งพี่น้องพูดน่ะ หญ้าตั๊กแตนพี่น้องเอ้ย บ่เคยกินจักเที่ยพี่น้องจ้า อันนี้พันธุ์อีหยังน้อดอกสีใดน้อนี่ ป๊าดมางามคักแต่พี่น้อง อ่อนซ่อนบ่พี่น้องอ่อนซ่อนบ่พูดน่ะ ผักตั๊กแตน เป็นพืชชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไปทอดใส่ไข่ ไปลวกกินกับแจ่ว นี่พี่น้อง จักสิเก็บเอาจังใดเนาะพี่น้องเนาะหลายคักหลายแน่ให้ มามาพี่น้องมาเอาไปกินพุ่นน่ะจ้า ป๊าด <laughs> นั่น พุ่นน่ะป๊าดดงหญ้าตั๊กแตนมาคักเลยพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้มีหลายผักนะจ้า ผักซี่ล้อมพร้อมเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะ ผักซี่ล้อม เก็บอย่างเดียวจ้าพี่น้องจ้า ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะจ้าเนาะ อือ อ่อนซ่อนผักบ้านเขาพี่น้องเอ้ยถุงก็บ่ได้เอามาบาดนี้ พ่อใหญ่อัน พามาเอาของเนาะพี่น้องเนาะสั่งของ ก็เลยมารับเอาวัสดุ บาดนี้ก็เลยกลายไปกลายมาก็เลยเห็น ก็เลยเห็นหญ้าตั๊กแตนนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปลองกินเบิ่งเด้อจ้าบ้านสิแซ่บส่ำใดเนาะ <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องจ้า อ่อนซ่อน อันนี้ก็กินได้เด้อจ้านี่นี่นี่ ป๊าดผักป่าบ้านเขานี่มีประโยชน์เด้อจ้าเด้อ จะสมองขามเด้อพี่น้องเอ้ย มีประโยชน์พร้อมวิตามินก็หลาย อุ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ยอยากเก็บไปอีพ่ออีแม่กินเด้บาดนี่ <laughs> มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ป้าดตัวคนน่ะ ล่าวเอาล่าวเอาอยู่พี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิไปเก็บผักตั๊กแตนอีกก้อนพี่น้องมึงแน่พุ่นน่ะ ป้าดหญ้าตั๊กแตน สิได้ส่วนพ่อใหญ่มาอีกเด้อนี่พี่น้องจ้า นี่ งามคักอีหลีว่ะ ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องไปเก็บผักก่อน หาเก็บผักกลับบ้านก่อน ไปแล้วจ้า